เออ
ว่าแล้ว
เราถึงเฮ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 งไง
แล้วอยากจะถามว่าไอ้ที่ลื้อได้อะ
ทำไม
ลื้อทำยังไงมันถึงได้
เออ
ใช่ นั่นสิ
ไอ้ที่พวกผมได้เอาได้เอาใช่ไหมก็เหมือนกันแหละบอกเขาไปดิเรามีอะไร
ช่างก็มีลักยมปฏิหังที่คอยช่วยช่างเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยยังไงล่ะ
แล้วเชียวเล่นของ
แต่ยังไงก็ของเราก็ดีกว่าเนาะนางไม้นางตานีเนาะ
มันจะดีกว่าได้ไงของเราเนี่ยรักยมได้เอาได้เอาบางวันไม่ได้แต่ก็เอาเหมือนกัน
ไอ้ของเรานะก็ตานีนางไม้เนี่ยก็ได้เอาได้เอาเหมือนกันยังไงของเราก็ดีกว่าไม่อย่างนั้นนะของแกจะหมดตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่
เอาเลยมันก็ต้องมีได้มีเสียแต่ส่วนมากอะรักยมของเราพวกกูก็ได้เยอะกว่าพวกมึงแล้วกันน่ะ
น้อยปากลีกูไม่มีให้มึงมึงจะทำไม
แพ้เราอะเนาะต้องคืนเงินเรามาสิ
เผามัน
ไม่คืนก็เผาบ้านมันเลย
สักครู่นะ เอางี้กัปตันขอสรุปว่า เวลาเฮียกังเล่นได้ก็เพราะผีพนัน ส่วนพวกเราเวลาเล่นได้ก็เพราะผีพนัน และในทางกลับกัน เวลาเฮียกังเล่นเสีย เสียก็เพราะผีพนัน พวกเราก็เหมือนกัน
ใช่
เวลาเล่นเสียก็เพราะผีพนัน ใช่ไหม
ใช่
เฮียคนนี้พูดดีนะเฮีย
งั้นที่จริงแล้วสาเหตุมาจากผีพนัน แล้วก็มาจากผีต่างๆนานา เอาอย่างนี้ละกัน พวกพี่ๆลุงป้านาอาไม่ต้องมาเผามันเผาเผือกหรือว่าเผาบ้านผมแล้ว
อ้าวทำไมแล้วจะไปเผาอะไร
ไปเผาศาลนั่นไง ไปเผาศาลกัน เผาศาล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 
เผาศาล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  โคตรเบื่อเลยอ่ะไม่มีอะไรทำเลยอ่ะแต่ก่อนยังได้เข้าเข้าออกออกในทีวีอ่ะเข้าเข้าออกออกเข้าออกเข้าเข้ายังรู้สึกเสียวๆตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเบื่อที่หายเลย
กูก็เบื่อเหมือนกันกินแต่ของเส้นไหวจนไขมันจะอุดตันอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โคตรแซงเลยว่ะไม่มีอะไรมันทำเลยอ่ะโอ้ย
ฉันก็เบื่อเลยเล่นกันสองตัวเนี่ยเบื่อแล้วอ่ะ
หาอะไรทำเนี่ยมันไม่มีอะไรจะทำเลย
จะไปทำอะไร ฮะ จะไปทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนเด็กร้องเลยว่ะ เด็กร้องเหรอเด็กที่ไหนจะมาร้อง หรือว่าจะไป
ผี แม่แม่ช่วย ลูกกลัวแล้ว
อย่ามาหลอกมาหลอก
ทำไมวะพวกมึงไม่ใช่ ผีหรือไง
อ๋อเหรอ
เออ
เหรอกูก็เป็นผีเหรอ
พวกหนูมาจากไหนกันจ๊ะ
ไอ้ผีเวรมึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหน แน่จริง มึงออกมาตอนนี้ดิวะ
พ่อเอ้ย กินกันซะเปรมเลย ป่านนี้มันหนีไปเลื้อนกันอยู่ที่ไหนวะ
ใช่ เนี่ย อย่างนี้นะ ได้แต่แดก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  แล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ผีขี้เกียจแทนที่จะช่วยกันทำมาหากิน โอ้ยไปอยู่ไหนวะ
ออกมา
ออกมา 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 ออกมา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่เสียงอะไร เฮ้ยผีผีผี
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ พวกพี่จะฆ่าพวกเขาไม่ได้นะครับ
ทำไมจะไม่ได้
ดูกุยของพี่
โอ้ยชะโดเขื่อนของนี่
เดี๋ยว ถ้าพวกพี่ฆ่าคนอ่ะ พวกพี่ก็จะอยู่ในวงเวียนของสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิดกันเลยนะครับ
ฉันไม่สนใจ ฉันจะฆ่าพวกมัน แล้วจะฆ่าน้องเพื่อให้น้องได้อยู่กับพี่ ต่อให้พี่เป็นผีนานเท่าไหร่พี่ก็ยอม
พี่ก็ยอม
ไม่ได้นะครับ พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เพราะผมมีคนรักแล้ว
มันเป็นใคร
นี่ครับ คนรักของผม
งั้น พี่จะฆ่ามัน
ไม่ได้นะครับ ถ้าพี่ยิ่งฆ่าคน พี่ยิ่งจะตกอยู่ในวนเวียนของสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิด
แล้วพวกพี่ต้องทำยังไงอะ
ทำบุญสิครับ พวกพี่ต้องทำบุญผมขอร้องนะครับ ทำบุญด้วยการปล่อยคนพวกนี้ไป
ใช่แล้วพี่ พวกเราต้องทำบุญ พวกเราต้องสร้างบุญบารมี พวกเราต้องทำความดี กี่ภพกี่ชาติแล้วที่เรายังวงเวียนอยู่ตรงนี้เรามีความสุขไหม
มีแต่ทำให้เดือดร้อน
เอาล่ะ ทีนี้ก็จบเรื่องกันสักทีนะ
ยังไม่จบครับ ทางเราสืบทราบมาว่า พวกคุณทุกคน แอบลักลอบเล่นการพนันครับ แน่นอนครับฟันธง สายสืบจับมาเลยครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นลม อย่าลืมอย่าหม่องตรายาทิม